รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ททบ 5 ร่วมกับ Grand Audition View เสนอรายการ ร้อยเรื่องราววาไรตี้
สนับสนุนรายการโดย ร้านอาหารคุณสาหร่าย จังหวัดชุมพร ความสะดวกสบายของท่านคืองานบริการของเรา
ธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม
ศูนย์การแพทย์ธนบุรี
ผมร่วงผมบางศีรษะล้าน 02-466-9955
สวัสดีค่ะ ทุกวันพฤหัสบดีเวลาเดิม 15 นาฬิกากับร้อยเรื่องราววาไรตี้วันนี้จะมีเรื่องอะไรที่น่าสนใจบ้างเดี๋ยวติดตามกันไปพร้อมกันนะคะ ร่วมกันอัปเดตไปด้วยกันไปรับชมกันเลยค่ะ
ไม่รู้เป็นเวรกรรมอะไรของฉัน ฉันน่ะเบื่อจริงๆเลย
จะบ่นทำไมล่ะคะ เด็กวันนี้คือเยาวชนวันหน้านะคะ
รู้แล้วว่าเด็กวันนี้คือเยาวชนวันหน้านั่นแหละ แต่นักโรงเรียนน่ะเด็กมีเป็นร้อยเป็นพันคน ทำไมฉันต้องมาเจอไก่เด็กกลุ่มนี้ด้วย
เด็กกลุ่มนี้เป็นยังไงเหรอคะอาจารย์ตุ๋ย
นี่จัสมีน เธอไม่รู้เหรอ เด็กกลุ่มนี้มันเป็นเด็กกลุ่มที่แสบที่สุดในโรงเรียน เบื่อจริงๆเลย
อ้าวเด็กๆผอ.มาแล้วลูก
จ้า งั้นก็ฝากดูแลเด็กๆด้วยนะ
เด็กๆตามคุณครูมาค่ะลูก
ผอ.คะเดี๋ยวเชิญไปพักที่เต็นท์ก่อนนะคะ
เชิญค่ะ ระวังสุขภาพด้วยนะคะ
ฉันหรือเธอ
แล้วแต่จะคิด ว่าจะบ่นอะไรนักหนา
เด็กๆอย่าโดนวัตถุโบราณนะลูกเดินกันดีๆนะคะ
ประตูนี้ตอนที่ยังมีสภาพสมบูรณ์คงจะสวยงามมากๆเลยนะคะขนาดแตกพังขนาดนี้แล้วยังดูสวยงามมากๆเลย
นางเหนือฟ้าจะทำอะไร
เอางี้ดีกว่าผมว่าที่นี่ก็สวยนะ ผมว่าพวกเราทุกคนเนี่ยมาถ่ายรูปร่วมกันดีกว่าเดี๋ยวขออนุญาตครูอุ้มนะครับครูอุ้มช่วยถ่ายรูปให้พวกเราหน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับได้ครับงั้นเด็กๆไปยืนเลยครับเดี๋ยวถ่ายให้ครับมา
ถ่ายรูปกันถ่ายรูปกัน
ค่ะไปเลยลูกทุกคนถ่ายมาถ่ายมาเตรียมแอคท่ากันนะคะอินเตอร์แอคท่าหล่อๆเลยลูกคาราเมลสวยๆเลยค่ะทุกคนสวยๆเลยลูก คุณครูจะถ่ายแล้วนะคะ 1 2 3 เฮ้ยตายแล้วครูทำไงอะนักเรียนหายหมดเลย
อะไรกันเหรอฮะเสียงโออะ
ผอคะเด็กๆหายเข้าไปในประตูค่ะ
เด็กหาย
ค่ะ
เอ้าแล้วทำไมไม่ไปตามล่ะหายไปในนี้เหรอ
ใช่ค่ะ
หายไปหมดเลยแล้วถ้าเกิดพ่อแม่เขาเอาเรื่องฉันฉันจะมีปัญญาทำใช้เขาไหม ฮะ
เอ้าผอก็ไปตามเองสิ
ได้ นี่ฉันเป็นผอนะเธอเป็นรองเธอก็ไปตามสิ
ขอโทษค่ะ
ไปแยกย้ายกันไปโถ่
เกิดอะไรขึ้นเนี่ยทำไมพวกเราใส่ชุดแบบนี้
ใช่ที่นี่ที่ไหนหรือว่าพวกเราตายไปแล้ว
ใช่แน่เลยพวกเราต้องตายไปแล้วแน่ๆ
เฮ้ยหยุดเลยข้าบอกให้หยุด
ใครอ่ะ
เฮ้ยใครเอ็งเป็นลูกเต้าเหล่าใครกันวะ มาเล่นอะไรกันแถวนี้ ที่นี่ไม่ใช่ที่เล่นสำหรับเอง
แล้วลุงเป็นใคร ทำไมถึงแต่งตัวแบบนี้ มาถ่ายละครเหรอครับลุง
ใช่เล่นละครแน่ๆเลยเล่นละครเรื่องอะไรนะ เหมือนแม่หนูเคยดูอยู่ ลุงเล่นเป็นทหารแน่ๆเลยหนูขอถ่ายรูปด้วยได้ไหมคะ
ข้าเป็นทหาร ข้ากำลังตามล่าโจรที่มาขโมยเศียรพระวัดนี้ พวกเองรีบกลับบ้านไปซะ เดี๋ยวพ่อแม่เองจะเป็นห่วง ข้าไปละ
เราว่านะตามลุงคนนั้นไปดีกว่าเดี๋ยวเพอลุงไปถ่ายละครแน่ๆเลยไป
ไป
ลุงไปที่ไหน
นี่รีบไปนะ
ไปรีบไป
ลุงเล่นซ่อนแอบอยู่เหรอลุง
พวกเองมากันได้ไงวะ ข้าบอกแล้วไง ให้รีบกลับบ้านไป ที่นี่มันอันตราย
ลุงครับลุงกำลังถ่ายละครเรื่องอะไรอยู่ครับ ชื่อเรื่องอะไรล่ะครับจะได้ไปดูบ้าง
เล่นหนังเรื่องบาลาจันใช่ไหมคะลุงเล่นเป็นนายจันใช่ไหมคะ
ข้าขุนธนง ไม่ใช่นายจันหนวดเขี้ยว
ขุนธนงเล่นเรื่องอะไรครับ ไม่เคยได้ยินชื่อนี้มาก่อนเลย
เฮ้ยนั่นใครน่ะ
เฮ้ย พวกเอ็งอยู่นิ่งๆนะ มันอันตราย อย่าออกไปล่ะ
ครับ
กูขุนธนงกูจะฆ่าพวกมึง ไอ้พวกโจรใจบาป ขโมยสมบัติของแผ่นดินไปขาย
เฮ้ยนั่นเขาไม่ได้ถ่ายละครกันนี่นั่นมันเรื่องจริง ลุงทหารโดนลุมลุงจะสู้ได้ไหมเนี่ย
ก็ไปช่วยลุงกันดีฟ่า
พวกเราเป็นแค่เด็กจะสู้ได้ไง เอาแบบนี้พวกเธอไปช่วยลุงทหาร เดี๋ยวเราไปเรียกคนมาช่วยเอง ไปช่วยลุงทหารด้วยครับลุง
อ้าวมีเรื่องอะไรกันล่ะ
ทหารกำลังต่อสู้กับโจรหลายคนอยู่ครับลุงอยู่ทางนู้นครับลุง
ที่ไหน ที่นู่นเลยเหรออ้าวเดี๋ยวรอลุงก่อนนะเดี๋ยวลุงพาพวกไปช่วยนะ ป้าชบารอพ่ออยู่นี่ก่อนนะเดี๋ยวพ่อพาคนไปช่วย
พ่อจะจำปีล่ะ
อ้าวจำปีมาด้วยกันไป
ไปเราว่าไปช่วยลุงทหารกันก่อนดีกว่า
แต่พ่อข้าให้เราอยู่ตรงนี้นะ
ถ้าไม่ไปก็เราอยู่ตรงนี้แล้วกัน
เดี๋ยวเข้าไปด้วย เดี๋ยวหยุดก่อน บ้านเองอยู่ที่ไหนเลือกข้าไม่เคยเห็นหน้าเองเลย
บ้านเราไม่ได้อยู่ที่นี่หรอกนะเราไม่รู้ด้วยว่าที่นี่คือที่ไหน
เองไม่มีบ้านอยู่ที่นี่งั้นเหรอเองสติดีไหมเนี่ยคนอะไรจะไม่มีบ้านอยู่
เราพูดเรื่องจริงถ้าเธอไม่เชื่อก็ตามใจเลยไปกันดีกว่าไม่รู้ว่าป่านนี้ลุงทหารเขาจะเป็นยังไงบ้าง
เดี๋ยวข้าไปด้วย
นั่นไงอยู่นั่นไง เดี๋ยวเราเข้าไปช่วยเพื่อนๆกับลุงทหารก่อนนะ
เดี๋ยวข้าไปด้วย
ไปลูก
ขอบใจเองมากนะเหนือฟ้า เองกล้าหาญมากที่มาช่วยข้าจับโจร
พวกนี้ทำไมต้องขโมยเศียรพระด้วยล่ะครับ
ก็เพราะพวกมันอยากได้เบี้ยจากการขายพระไงมันถึงได้ขโมยพระไปขายให้กับนายฝรั่ง
ถ้าไม่มีลุงโจรพวกนั้นก็จะขายสินค้าไปให้ฝรั่งไปแล้วนะคะ
ข้าไม่มีวันให้ผู้โจรใจบาป เอาสมบัติของแผ่นดินไปขายให้กับชาวฝรั่งดอก
คุณลุงเท่มากเลยค่ะเหมือนซูเปอร์ฮีโร่ตัวจริงเลย
พวกเองมาจากไหนกัน เดี๋ยวข้าจะไปส่งพวกเองกลับบ้าน
พวกเรามาจากประตูมิติทางด้านนู้นครับ
อะไรนะ พวกเองทะลุประตูมิติมางั้นเหรอวะ
งั้นเองต้องรีบไปแล้วล่ะ ก่อนที่ประตูมิติจะปิดลง เองผ่านเข้ามาโดยรู้เท่าไม่ถึงการ และจงจำไว้นะ ว่าสมบัติของแผ่นดิน ไม่ใช่หน้าที่ของคนหนึ่งคนใด แต่เป็นหน้าที่ของทุกคน ต้องช่วยกันดูแลรักษา
ครับ ผมขอถามอะไรลุงก่อนได้ไหมครับ
ได้สิ เองจะถามอะไร
ผู้หญิงคนนั้นน่ะที่ผมจะบอกลากับเขาก่อนนะครับชื่ออะไรหรอครับ
เขาชื่อชบา แต่ถ้าเองจะไปหาเขา เองต้องรีบกลับมาก่อนที่ประตูมิติจะปิดลง
ครับลุง เรากลับก่อนนะไม่รู้ว่าจะได้เจอกันอีกหรือเปล่าจำชื่อเราไว้นะเราชื่อเหนือฟ้า
เหนือฟ้าข้าจะจำชื่อเอ็งไว้นะ เอ็งเก่งนะ ข้าชอบความกล้าในตัวเอ็ง
นิติธรรมพวกนำเรามา สืบศรัทธาดังคำสัญญาจะเกิดกี่ชาติก็ขออาสาเป็นข้าป่าพระบาทปราบนิรัน
เราไปก่อนนะชบา
ดร์
ประตูมิติใกล้จะปิดแล้ว ทำไมเพื่อนของพวกเองยังไม่มาสักที
ถ้าประตูมิติปิดจะเป็นยังไงครับลุง
พวกเองก็จะอยู่ที่นี่ตลอดไปนะสิ
ลุงจ๋าช่วยให้หนูกลับบ้านด้วยได้ไหมจ๊ะ พี่เหนือฟ้าจะมาทันไหมเนี่ย
ก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนของเองว่าจะกลับมาทันประตูปิดหรือเปล่า
พวกเราต้องกลับไปหาพ่อกับแม่ค่ะ
แย่แล้ว ประตูมิติกำลังจะปิดลง
เป็นไงเนี่ยเป็นไงนี่มืดค่ำแล้วเนี่ยจนป่านนี้แล้วเนี่ยเป็นไงเป็นไงมั่ง เห็นเด็กๆไหม
หาจนทั่วแล้วค่ะ
เจอใช่ไหม
ไม่เจอเลยค่ะ
ว้ายตายแล้วตายแล้วผู้ปกครองคงบีบคอครูตายแล้วแน่ช่วยกันด้วยดูสิจะมาทำเป็นทูท้องไม่รู้เหรอนี่แล้วกูจะทำยังไง ตาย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 จริงๆด้วยมืดแล้วก็ยังไม่เจอ ตายแล้ว
เด็กๆมาแล้วค่ะ ทางนี้
ว้ายเด็กกันมาเนี่ยโอ้
โอ้
เป็นห่วงเป็นใยแน่
พวกเธอเป็นยังไงบ้าง
พวกเราไม่เป็นอะไรครับ
ก็ดีแล้วล่ะไม่เป็นไรจะได้กลับบ้านกลับช่องกันเนาะ
ลุงทหารชบา
เธอเรียกใครน่ะนายเหนือฟ้า
นี่ เธอพูดกับใครกันเนี่ย ไม่เห็นมีอะไรเลย
ลุงทหารเขาคือทหารที่รักษาสมบัติของชาติครับ
ฮะ สมบัติไหนอะ
ผมเห็นจริงๆนะครับครู
อุ้ย
ผมเห็นจริงๆ
ขุนทนงคือทหาร ที่รักษาสมบัติของแผ่นดิน และได้ภาวนาตนเองไว้ว่าจะรักษาสมบัติของแผ่นดินสืบทุกชาติไป
ใช่แล้ว ที่นี่คือดินแดนศักดิ์สิทธิ์ ที่พวกมึงมาเหยียบมาย่ำและไม่เคยหวงแหนแผ่นดิน ชาติพันธุ์ของพวกมึง จงรักษาและหวงแหนแผ่นดิน รู้จักสำนึก ในเลือดเนื้อเชื้อไขของแผ่นดิน จงจำไว้นะลูกหลาน ต่อแต่นี้ไป พวกเองจงไปดีเถิด
ทุกคนใจเย็นๆ ทุกคน ใส่ตีนหมา ไป
ความพวกนำเรามา ศรัทธาดังคำสัญญาจะเกิดกี่ชาติก็ขออาสาเป็นข้าป่าพระบาทปราบนิรันดร์
อ้าวพี่วุฒิสวัสดีครับ
ดีครับ
มาทำอะไรครับเนี่ย
พี่อยากเปิดบัญชีเงินฝาก เตรียมให้ลูกไปเรียนต่อซะหน่อย
พ่อ ฝากที่ไหนก็เหมือนกันไหม
ไม่เหมือนกันนะครับ เขาใช้บริการเรา
มันทำให้เราช่วยสังคมได้มากขึ้น ช่วยให้ผู้คนลืมตาอ้าปาก ช่วยทำให้ชีวิตของใครหลายคน ดีขึ้น
ขอบคุณลูกค้าออมสินขอบคุณค่ะ
ธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม
ขอบคุณนะที่มาช่วยกัน
ห้องอาหารคุณสาหร่ายจังหวัดชุมพรจุดพักรถทัวร์สายใต้สินค้าโอท็อปของฝากมากมายบริการ 24 ชั่วโมงห้องน้ำสะอาดห้องละหมาดพร้อมห้องกาแฟสดที่จอดรถกว้างขวางเดินทางลงใต้อย่าลืมแวะห้องอาหารคุณสาหร่ายจังหวัดชุมพรแล้วท่านจะประทับใจไม่รู้ลืมความสะดวกสบายของท่านคืองานบริการของเราโทร 077-547-223 ถึง 6
ลดน้ำหนัก
ศูนย์การแพทย์ธนบุรี
รักษาผิวหน้า
ศูนย์การแพทย์ธนบุรี
ผมร่วงผมบางศีรษะล้าน
ศูนย์การแพทย์ธนบุรี
เราพร้อมให้คำปรึกษาเป็นเพื่อนคุณ
เราพร้อมให้คำปรึกษาเป็นเพื่อนคุณ
024669955
ธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม
สมาคมกีฬาเครื่องบินจำลองและวิทยุบังคับ นำผลงานโดรนแปรอักษรปีกพลุไฟ สร้างชื่อเสียงคว้า 3 รางวัลให้กับประเทศไทย โดยการนำของนางสาวสุภมาศอิสระภักดี รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม พร้อมด้วยดร.วิภารัตน์ อีอ่อง ผู้อำนวยการสำนักงานการวิจัยแห่งชาติ นำคณะนักประดิษฐ์และนักวิจัยไทย นำผลงานเข้าร่วมประกวดและจัดแสดงในงานนิทรรศการ สิ่งประดิษฐ์นานาชาติครั้งที่ 50 ที่กรุงเจนีวา ประเทศสวิตเซอร์แลนด์
มาครั้งนี้ก็รู้สึกประทับใจและภูมิใจแทนเด็กๆเยาวชนหนูน้อยเจ้าเวหาไทยพีบีเอสนะครับที่เราได้นำโดรนจุดพลุกลางอากาศมา แข่งขัน นะครับในงาน เจนีวาครั้งนี้ซึ่งในงานก็จะมีหลากหลายมากนะครับจะมีทั้งหุ่นยนต์จะมีทั้งรถไร้คนขับจะมีทั้งโดรนนะครับซึ่งโดรนสามารถทำอะไรได้หลากหลายแต่เราก็ภูมิใจนะครับในวันแรกเนี่ยเราก็ได้รางวัลจาก100 กว่า 20 ผลงานของไทยเราก็ติด1ใน 31 ผลงานที่ได้รางวัล special พร้อมกับถ้วยทองจากสำนักงานการวิจัยแห่งชาติมอบโดยท่านรัฐมนตรีนะครับและเรายังโชคดีนะครับ ได้ เรียกว่าได้รับรางวัลจากประเทศซาอุดิอาระเบียซึ่งเป็นประเทศที่ให้ความสำคัญเกี่ยวกับโดรนของไทยมาโดยตลอดนะครับ
ในการได้เหรียญทองครั้งนี้นะครับจะเป็นแรงบันดาลใจที่จะทำให้หนูน้อยเจ้าวิหารของเรานะครับได้มีการต่อยอดนำความรู้ที่นำมาโชว์กับนานาชาติในวันนี้นะครับไปสานต่อแล้วก็ไปถ่ายทอดความรู้ให้กับน้องๆเยาวชนในประเทศไทยของเรานะครับพร้อมทั้งจะมีการทำให้การแข่งขันรายการหนูน้อยเจ้าวิหารของเรานะครับมีความเข้มข้นเพิ่มมากขึ้นจากประสบการณ์ที่เราได้รับในการประกวดการประดิษฐ์ในครั้งนี้ครับ
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ตอนน้ำไฟขยะกับการท่องเที่ยวบนเกาะสีชังชลบุรีบ้านเรานะ <laughs> จะบอกให้
เกาะที่ดีที่สุดในประเทศไทยยามนี้
เกาะสีชัง
เกาะสีชังเป็นชื่อของอำเภอ
เกาะสีชัง
พี่ยากจนจากชลบุรีโทน้องปราณีสงสารพี่หน่อย
สาธารณูปโภคบนเกาะสีชังกำลังเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นดีขึ้น ไม่ใช่เพราะว่าเกาะสีชังเป็นบ้านเกิดของผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีแต่การเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็วณเวลานี้เป็นเพราะพระราโชบายของในหลวงรัชกาลที่ 10 ที่ทรงเห็นคุณค่าว่าเกาะนี้เกี่ยวข้องกับราชวงศ์จักรีมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 4 และรัชกาลที่ 5
ข้าบาทภูมิใจ ล้นเกล้าเผ่าไทยแห่งวงจักร
อีดีตน้ำกินน้ำใช้ที่ต้องพึ่งจากน้ำฝนและขุดบ่อเก็บกักกับรอซื้อน้ำจากเรือที่ผ่านไปมาค่อยๆหมดไปเพราะวันนี้ขนน้ำมาทางเรือใหญ่เอามาใส่แท้งน้ำสูงบนภูเขาแล้วปล่อยลงไปหาผู้ใช้คือชาวบ้านแต่ราคาแพงกว่าน้ำประปาทั่วไปนิดหนึ่ง
สีชังชังแต่ชื่อ เกาะนั้นหรือ
เป็นโครงการตามพระราโชบายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวชาวชลบุรีและชาวเกาะสีชังรู้สึกสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่พระองค์ให้หน่วยงานโดยเฉพาะสำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์มาเป็นผู้ที่รันงานและติดตามงานให้กับพี่น้องประชาชนชาวชลบุรีและเกาะสีชัง
คาดว่าอีกไม่นานปัญหาน้ำน่าจะหมดไปถ้ามีการเชื่อมท่อส่งน้ำประปาจากแผ่นดินใหญ่สำเร็จ
ขอบคุณท่านราชเลขาในพระองค์ทำให้ปัจจุบันเนี่ยระบบการประปาที่เกาะสีชังเกิดขึ้นได้จริงแล้ว แต่ขาดการวางท่อมาน่าจะไม่เกินปี 70 หรือปี 72 น่าจะเข้าระบบเพื่อมีท่อประปามาที่เกาะสีชังเราโดยเร็วครับ
เรื่องไฟฟ้าเวลานี้วางท่อร้อยสายไฟจากฝั่งศรีราชามาใกล้ตัวเกาะแล้วเมื่อเชื่อมต่อสำเร็จระบบปั่นไฟใช้บนเกาะเดี๋ยวติดเดี๋ยวดับก็จะหมดไป
สวยอย่างงี้พี่หรือจะไม่หลง ทางรูปทางทรงสวยกว่านางในเทพนิยาย
จะมีระบบโซลาร์ฟาร์มอีกหนึ่งระบบอยู่บนเกาะด้วยงบประมาณก็เกือบ200 ล้านบาทส่วนสายไฟที่ลอดใต้ทะเลไปก็งบประมาณประมาณ800 ล้านบาทฉะนั้นเรื่องไฟจะหมดห่วง
ตามสัญญาจะเสร็จเดือนเมษาคนเกาะสีชังก็จะได้ใช้ไฟเป็นระบบเดียวกันกับคนบนฝั่งแล้วครับ
ส่วนเรื่องขยะที่น่าแขยงยังเป็นปัญหาใหญ่เพราะของใหม่ใช้เตาเผา10 ตันต่อวันแต่ขยะเก่าค้างอยู่เกือบแสนตันยังนอนนิ่งโชยกลิ่นเหม็นพร้อมแมลงวันเต็มไปหมด
พื้นที่เกาะสีชังพื้นที่เกาะล้านเหมือนกันหมดขยะเราตกค้างเกือบ 7-8 หมื่นตันเราก็พยายามที่จะกำจัดปัจจุบันซื้อเตาเผาขยะมาอีก2เตาทุกวันที่ก็เผาอยู่เอาขยะตกค้างเนี่ยเผาไปเรื่อยๆก่อนส่วนขยะใหม่เราทำธนาคารขยะเราเอาขยะมาเป็นปุ๋ย
สำหรับความงามด้านธรรมชาติโดยรอบเกาะเหมาะแก่การทำทุกอย่างและตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมามีนักท่องเที่ยวมาเยือนแล้วไม่ต่ำกว่า 70,000 คน
ฝั่งทะเลก็สวยปูปลามีถมคนอารมณ์ดีด้วย
การท่องเที่ยวของเราก็จะเป็นในเชิงประวัติศาสตร์แล้วก็เชิงธรรมชาติปัจจุบันเนี่ยเราก็ปรับปรุงแหล่งท่องเที่ยวต่างๆให้นักท่องเที่ยวได้มาถ่ายรูปมาเที่ยวมาเล่นน้ำคนเที่ยวสีชังก่อนมกรามาเนี่ย 7-8 หมื่นคนละซึ่งคึกคักมากคึกคักมาก
เกาะสีชังกำลังรอรับ
ทุกท่านให้มาเยือน
สรุปให้ดีๆอย่างนี้ว่าเกาะสีชังอำเภอเดียวของจังหวัดชลบุรีที่อยู่ในทะเลไม่มีความขี้เรน่าเกลียดน่าชังแต่กำลังเติบโตอย่างสมบูรณ์แบบขอรับ
ขอให้เกาะสีชังและอำเภอเกาะสีชังจงเจริญจงเจริญ
มามะนามนมาไปเมืองชนกับพี่ บางแสนดินแดนสุขีพัทยาก็มีโน่นเกาะสีชังเกษตรกรรมก็ดีอุตสาหกรรมก็มีความหวังเวลาไปเสียค่าไฟเห็นไหมเห็นไหมแล้วมันไวดีจัง ข่าวดีๆกับพี่คำรณถ้าท่านรักคนชลบุรีท่านต้องรักคนที่นี่ด้วยนะ <laughs> จะบอกให้เกาะสีชังเพชรเม็ดงามในน้ำทะเลที่กำลังเจียระไนกันอยู่ทุกวันชลบุรีบ้านเรานะ <laughs> จะบอกให้
อ้าวพี่วุฒิสวัสดีครับ
ดีครับ
มาทำอะไรครับเนี่ย
พี่อยากเปิดบัญชีเงินฝาก เตรียมให้ลูกไปเรียนต่อซะหน่อย
พ่อ ฝากที่ไหนก็เหมือนกันไหม
ไม่เหมือนกันนะครับ เขาใช้บริการเรา
มันทำให้เราช่วยสังคมได้มากขึ้น ช่วยให้ผู้คนลืมตาอ้าปาก ช่วยทำให้ชีวิตของใครหลายคนดีขึ้น
ขอบคุณลูกค้าออมสินขอบคุณค่ะ
ธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม
ขอบคุณนะที่มาช่วยกัน
ห้องอาหารคุณสาหร่ายจังหวัดชุมพรจุดพักรถทัวร์สายใต้สินค้าโอท็อปของฝากมากมายบริการ 24 ชั่วโมงห้องน้ำสะอาดห้องละหมาดพร้อมห้องกาแฟสดที่จอดรถกว้างขวางเดินทางลงใต้อย่าลืมแวะห้องอาหารคุณสาหร่ายจังหวัดชุมพรแล้วท่านจะประทับใจไม่รู้ลืมความสะดวกสบายของท่านคืองานบริการของเราโทร 077-547-223 ถึง 6
ลดน้ำหนัก
ศูนย์การแพทย์ธนบุรี
รักษาผิวหน้า
ศูนย์การแพทย์ธนบุรี
ผมร่วงผมบางศีรษะล้าน
ศูนย์การแพทย์ธนบุรีเราพร้อมให้คำปรึกษาเป็นเพื่อนคุณ
02-466-9955
ธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม
ตลาดโคเนื้อในประเทศไทยมีความต้องการเนื้อที่หลากหลาย จากความต้องการของผู้บริโภค และจากความต้องการของเกษตรกรที่สนใจเกี่ยวกับการปรับปรุงพันธุ์โคเนื้อของฝูงให้มีผลผลิตที่ดีขึ้น ซึ่งกรมปศุสัตว์มีพ่อพันธุ์และน้ำเชื้อหลากหลายชนิดตามความต้องการของเกษตรกร
ปัจจุบันประเทศไทยวงการปศุสัตว์มีการนำเทคโนโลยีชีวภาพการผลิตปศุสัตว์มาใช้อย่างแพร่หลาย ไม่ว่าจะเป็นการผลิตตัวอ่อนเพื่อการย้ายฝาก การผลิตน้ำเชื้อเพื่อการผสมเทียม กรมปศุสัตว์โดยสำนักเทคโนโลยีชีวภาพการผลิตปศุสัตว์มีบทบาทสำคัญในการควบคุมการผลิตดังกล่าว ไม่ว่าจะเป็นมาตรฐานการผลิตน้ำเชื้อ เพื่อให้มีน้ำเชื้อที่ดีสู่การผลิตปศุสัตว์ของประเทศไทย
หากน้ำเชื้อพ่อพันธุ์สัตว์ไม่มีคุณภาพที่ไม่ได้ผลิตจากศูนย์ผลิตน้ำเชื้อมาตรฐานหรือน้ำเชื้อเถื่อนนั้น นอกจากจะไม่มีคุณภาพ มีอสุจิเคลื่อนที่น้อยหรืออสุจิไม่เคลื่อนที่ อาจจะมีสิ่งปลอมปน ทำให้ผสมไม่ติดแล้วนั้น น้ำเชื้อที่ได้อาจไม่ตรงกับข้อมูลที่นำเสนอ หรืออาจมีการปลอมปนจากพ่อพันธุ์ตัวอื่น ไม่ตรงกับพ่อพันธุ์ที่ระบุไว้ที่หลอดน้ำเชื้อ นอกจากนี้พ่อพันธุ์ไม่ได้ผ่านการตรวจโรคประจำทุกปี ทำให้ได้รับโรคติดต่อผ่านทางน้ำเชื้อ เช่น โรคแท้งติดต่อเป็นต้น จะส่งผลให้เกิดความเสียหายด้านผลผลิต เกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์สูญเสียโอกาสที่จะได้ลูกสัตว์พันธุ์ดี ส่งผลให้เกษตรกรมีต้นทุนการผลิตที่สูงขึ้นด้วย ซึ่งได้มีศูนย์ผลิตน้ำเชื้อมาตรฐานสำหรับผสมพันธุ์สัตว์ที่ผ่านการรับรองจากกรมปศุสัตว์ในปี 2567 จำนวน 50 ศูนย์ ซึ่งจะมีข้อกำหนดในการตรวจโรคติดต่อที่สามารถผ่านทางระบบสืบพันธุ์โรคติดเชื้อ และโรคทางพันธุกรรมต่างๆ ที่ส่งผลต่อคุณภาพของน้ำเชื้อที่ผลิตได้ รวมถึงกระบวนการผลิตน้ำเชื้อที่ได้มาตรฐาน และมีการควบคุมจากสัตวแพทย์ โดยต้องปฏิบัติตามระเบียบกรมปศุสัตว์ว่าด้วยการขอรับและออกใบรับรองมาตรฐานศูนย์ผลิตน้ำเชื้อสำหรับผสมพันธุ์สัตว์ พุทธศักราช 2560 และประกาศกรมปศุสัตว์อื่นๆ ที่เกี่ยวข้อง
ผมนายสุราชโพสีหมอดินอาสาประจำตำบลวรมุตอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐม จากเดิมผมทำนาปลูกข้าวประสบปัญหาในเรื่องของน้ำกร่อยเข้ามาในพื้นที่ทำให้ผลผลิตข้าวได้รับความเสียหายตายขาดทุนหลายครั้งติดต่อกัน ในปีพ.ศ. 2559 ได้ปรับเปลี่ยนมาปลูกมะพร้าวน้ำหอมจำนวน 200 ต้น ศึกษาหาความรู้ลองผิดลองถูกมาหลายปี เทคโนโลยีและเทคนิคของผมก็คือ การปรับเปลี่ยนพื้นที่จากนาข้าวเป็นยกล่อง การปลูกมะพร้าวจะต้องมีการจัดการดินและน้ำที่ดี น้ำดีผลผลิตดีและที่สำคัญดินต้องดีด้วย มะพร้าวช่วง 1-3 ปี ผมใช้ปุ๋ยหมักที่ผลิตโดยสารเร่งซูเปอร์พอด1ปริมาณ 3-5 กิโลกรัมต่อต้น ไปทำปุ๋ยหมักกัน และทั้งหมดนี้ก็คือวัสดุและส่วนผสมในการทำปุ๋ยหมักที่ได้รับการถ่ายทอดเทคโนโลยีการปรับปรุงดินจากการใช้ปุ๋ยหมักโดยสถานีพัฒนาที่ดินนครปฐมกรมพัฒนาที่ดินนั่นเอง ส่วนผสมจะมี 1. เศษพืชแห้ง 2. มูลสัตว์ 200 กิโลกรัม 3. สารเร่งซูเปอร์พอด1จำนวน 1 ซอง วิธีการทำดังนี้ 1. นำเศษพืชแห้งและมูลสัตว์ผสมเข้ากัน 2. นำสารเร่งซูเปอร์พอด1จำนวน 1 ซอง เทและคนในน้ำประมาณ 5 นาที 3. ลดน้ำให้มีความชื้น 50-60% ลดสารเร่งซูเปอร์พอด1ลงในกอง 4. กลับกองปุ๋ยทุก 7-10 วันพอหลังจาก 3 ปีไปแล้วจำเป็นต้องใส่ปุ๋ยหมัก 20-25 กิโลกรัมต่อต้นทุก 6 เดือน เพื่อปรับโครงสร้างของดินและเพิ่มธาตุอาหารในดิน ยังเทคนิคผมยังไม่หมด ผมมีการใช้น้ำหมักชีวภาพจากสารเร่งซูเปอร์พอด2สนับสนุนโดยสถานีพัฒนาที่ดินนครปฐมกรมพัฒนาที่ดิน เช่นเคย เรามาเริ่มกันที่น้ำหมักชีวภาพจากปลาส่วนผสมจะมี 1. ปลา 30 กิโลกรัม 2. ผลไม้ 10 กิโลกรัม 3. กากน้ำตาล 10 กิโลกรัม และ 4. สารเร่งซูเปอร์พอด2จำนวน 1 ซอง ขอเชิญชวนพี่น้องเกษตรกรหันมาใช้ผลิตภัณฑ์จุลินทรีย์ของกรมพัฒนาที่ดิน นอกจากจะช่วยให้ดินดี และยังช่วยลดต้นทุนด้วยครับ
หากเกษตรกรที่มีความสนใจสามารถติดต่อขอรับการบริการได้ที่สถานีพัฒนาที่ดินจังหวัดสำนักงานพัฒนาที่ดินเขตเว็บไซต์กรมพัฒนาที่ดินหรือ LINE แอดน้องดินดี
เป็นยังไงบ้างคะคุณผู้ชมสิ่งที่เรานำมาฝากนะคะ ก็หวังว่าจะได้รับทั้งความรู้แล้วก็ความบันเทิงนะคะ รับควบคู่กันไปถ้าหากว่าสนใจในเรื่องอะไรนะคะ ก็บอกกล่าวกันเข้ามาได้ค่ะ อย่างที่เห็นเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นอีกหนึ่งจุดสถานที่ท่องเที่ยวอันซีนด้วยนะคะ เป็นวัดหินลายไม้ค่ะ จะว่าจะอยู่ที่ไหนเนี่ยลองไปค้นหาใน Google ดูนะคะ แต่บอกก็ได้ว่าอยู่ที่จังหวัดนครราชสีมาค่ะ เดินทางกันก็ไม่ไกลเท่าไหร่แล้วก็ได้มารับอากาศเย็นๆสบายด้วยนะคะ วันนี้รายการหมดเวลาลงแล้วต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนติดตามกันได้ใหม่นะคะ ทุกวันพฤหัสบดีเวลาเดิม 15 นาฬิกาทางททบ 5 นะคะ วันนี้ลาไปก่อนแล้วกับร้อยเรื่องราววาไรตี้สวัสดีค่ะ